ไปต่อกันเลยนะคะไปอัปเดตผลงานของคุณเจมส์จิกันหน่อยค่ะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นผลงานที่เขาร้องเพลงกันมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งค่ะเพราะว่าเขากำลังจะออกอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตค่ะ ถือเป็นการพลิกบทบาทจากนักแสดงสู่นักร้องนะคะของพระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุที่หันมาจับไมค์ร้องเพลงแบบเต็มตัวครั้งแรกออกอัลบั้ม See More ค่ะที่มีทั้งหมด ห้า เพลง ห้า โปรดิวเซอร์นะคะโดยปล่อยมาแล้ว สาม เพลงในตอนนี้ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าเป็นประจำค่อยๆไปวางใจแล้วก็อีก สอง เพลงที่กำลังจะเตรียมปล่อยให้ฟังกันต่อนะคะก็คือเพลงกว่าจะมีเธอและก็ดื้อค่ะงานนี้คุณเจมส์ จิรายุนะคะก็ได้ออกมาเปิดใจว่าเป็นความแตกต่างใหม่ๆที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นมุมใหม่ๆในตัวเขาซึ่งโปรเจกต์นี้เขาบอกว่ายากมากนะคะเพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่คิดทำโปรเจกต์เพลงเองทั้งหมดแล้วก็มาร้องเพลงหาคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของตัวเองเพื่อเอาไปใส่ในเพลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายตัวเองมากๆค่ะก็เลยอยากจะฝากผลงานเพลงนี้กับแฟนๆเพราะตั้งใจทำมากไปฟังเสียงคุณเจมส์จิกันค่ะ
ทำไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยได้สนุกเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> คือคือปกติเนี่ยผมอาจจะชอบสนุกตอนที่เริ่มคิดเพราะเริ่มคิดเรายังไม่ลงมือทำไงครับพอเริ่มคิดยังไม่ลงมือทำเราก็แบบสนุกหมดเลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีมากๆพอแต่ว่าพอทำมาจริงๆแล้วอะ แม้แต่กระทั่งตอนที่ไปอัดร้องเนี้ยครับพอทำออกมาแล้วแล้วก็พอมาฟังแล้วก็บอกว่า ไม่ได้จริงๆอะคือรู้คือรู้ตัวเองว่ามันอาจจะยังไม่ไม่ถึงในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้แล้วก็แบบเออพี่ครับแบบขออัดใหม่ได้ไหมหรือว่าทำอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ ที่พอมันทำจริงๆอ่ะมันมันมีมันมันมีมันมีมันมีข้อจำกัดเยอะในเรื่องของความสามารถของผมนะครับก็ก็พยายามอย่างอย่างอย่างเต็มที่แหละที่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ เพลงช่วยฮิวเจมส์ได้แบบ
ปล่อยมาสามเพลงแล้วนะคะยังเหลืออีกสองนะคะคุณผู้ชมยังไงก็แล้วแต่ไปติดตามผลงานเพลงใหม่ๆของเจมส์จิกันได้เลยนะคะ